สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเกษตรกรและ ผู้ชมทุกๆท่านครับ
ไม่ใช่แล้วเราก็เปิด
มาที่ ตำบลกบเจาอำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ครับผมพามาหาบังริมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับ มาชุดนี้คือเป็นแพะแบบ
เลือดร้อยครับ
เลือดร้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจาก คลิปที่แล้วที่
ใช่ ใช่ครับ
พาพี่น้องเกษตรกรมาดูคือตัวนั้นเป็นแบบ ลูกผสมเป็นแพะที่
ครับใช่ครับ
ธรรมดาครับทีนี้มีแนวทางยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็คือ
สำหรับชุดนี้ครับ
ผมเห็นตอนนี้เลือดร้อยมันมันมามาเยอะไงครับ
ครับ
แล้วผมก็เลยว่า ว่าจะทำเลือดร้อยออกมาในราคาที่แบบว่าเกษตรกรจับต้องได้
ครับ
คือก็จะเปิดลูก สามเดือนประมาณหมื่นหมื่นหน่อยๆ
ครับ
แล้วแต่ตามเกรดครับ
ครับ
ถ้าเกรดดีหน่อยก็สองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือว่าจะเปิดอาจจะมีหลักพันในอนาคต
อืม ครับ
ต้องติดตามครับ
อืม ตัวนี้พ่อพันธุ์นี่คือ
คือ
พ่อพันธุ์จาก ที่ไหนครับ
อันนี้จากสิริขวัญครับสายสิริขวัญฟาร์ม
อ๋อ เนี่ยครับ พ่อพันธุ์
อาจจะเปลี่ยนครับ
อืม
น่าจะเปลี่ยนครับ ต่อไปอาจจะเปลี่ยนครับ
แต่ในอนาคตคือจะทำเป็นอ่าขายสายพันธุ์โดยตรง
ครับแล้วอาจจะมีพวกเลือดสูง
ครับ
เลือดเอฟ
อืม
ในอนาคตครับเพราะว่ามันมีมีเครือข่ายด้วยครับผมไม่ได้ทำคนเดียวครับ
ครับผม ครับ
มันมีเครือข่ายด้วยนี่แล้วก็นี่อีกสองคนครับ
ครับผมเนี่ยครับเป็นเครือข่าย คือจะมุ่ง
คือจะจะป้อนเพราะว่าผมทำคนเดียวไม่ไม่ไหวครับ
ครับ
เพราะว่าผมมีลูกผสมด้วย
อืม
แล้วก็เลือดเลือดสูงด้วยเลือดธรรมดาด้วยแต่เลือดร้อยอาจจะเป็นให้พวกนี้ไปทำครับเพราะว่าผมคนเดียวผมไม่ไหว
ครับ
เพราะว่ามันหลายอย่าง
อืม
เนี่ยครับวันนี้เดี๋ยวจะจะ จัดส่งให้พวกพวกนี้เอาไปเลี้ยงครับ
ครับอืม
แต่ติดติดติดต่อผมมาได้ครับ
ครับ
หรือจะติดต่อมาที่พวกน้องผมก็ได้เหมือนกันครับ
ณในขณะนี้ ทางฟาร์มของบังริมยังมีลูกแพะหรือพันธุ์แพะเพื่อพี่น้องเกษตรกรหรือเปล่า
มีครับมีมีอยู่สองตัวครับตอนนี้
เนี่ยครับ
นี่ครับสามเดือนครับสามเดือนหน่อยๆครับ ตอนนี้เปิดอยู่หมื่นกว่าบาทครับสองตัวตัวละหมื่นกว่าบาท
เนี่ยนะครับ ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับผม
เนี่ยครับ เป็นตัวผู้เหรอครับ
ครับตัวผู้ครับตอนนี้ตอนนี้เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มครับ
นี่ครับ อืม
เพิ่งเริ่มทำน่าจะประมาณกลางปีหน้าถึงสิ้นปีหน้าครับน่าจะมีผลผลิตออกมาเพราะว่าพวกนี้มันพร้อมทับแล้ว
ครับ อ๋อ
เป็นแม่พันธุ์ที่ผมซื้อมาตั้งแต่เล็กๆไงครับ
นี่ครับ อ่า พี่น้องเกษตรกรที่สนใจครับนี่คือ อนาคตพ่อพันธุ์เนาะบางเนาะ
ครับผม
เนี่ย
ตัวนี้ครับ เหลี่ยมตัวดีครับไอ้พวกไอ้อย่างนี้มัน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 สามารถที่มาบอกที่มาที่ไปได้ครับ
ครับ ดูทรงดูเหลี่ยมครับ
ครับผม
ครับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจยังไงก็โทรสอบถามบังริมได้นะครับสำหรับอ่าสองตัวนี้พ่อพันธุ์เบอร์โทรบังริมขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งเก้า
สี่ห้าหนึ่งเก้าครับ นี่ครับ แพะสวยๆนะครับ ราคาจับต้องได้เนาะบางเนาะ
ครับอนาคตอาจจะมีหลักพันครับต้องลองดูก่อนครับเพราะว่าตอนนี้มันยังน้อยอยู่
อืม ครับ
อนาคตผมอยากจะเปิดให้เกษตรกรมันจับต้องได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
ไอ้เป็นแบบราคาสูงๆมันก็คนทุนน้อยมัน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 จับต้องไม่ได้ครับ
ครับ
ต่อไปอาจจะมีพวกหลักพันไอ้พันปลายหนึ่งหมื่นหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ นี่ครับเหมือนเดิมกับฟาร์มนี้ครับที่สามารถให้พี่น้องเกษตรกรใน ที่สามารถเริ่มต้นได้เลย พี่น้องเกษตรกรที่งบน้อย ที่ต้นทุนน้อยนะครับก็โทรมาสอบถาม นะครับ
ครับ ลูกผสมก็ยังมีเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้ราคาหลักพันก็มีครับสองพันสามพันก็มีเหมือนเดิมครับ
ครับ อืม
ไอ้แพะไร่ทุ่ง แพะช่างโลมีเหมือนเดิมครับ
อ๋อราคาหลักพันสองพันสามพันก็ติดต่อสอบถามมาได้
มี ครับ ได้ครับ
ครับ สำหรับมือใหม่นะบาง
ครับ
ถ้าเราจะมาเลี้ยงเราจะมาทำอ่าเรื่องแพะแกะเนี่ยครับ
ครับ
อ่าต้องต้อง อ่ามีปัจจัยแล้วก็มีหลัก
ขั้นแรกคือต้องชอบก่อนต้องรักก่อน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ เรียนรู้แต่เรียนรู้ที่ที่นี่ผมว่า ลงมือเลยดีกว่า
ครับ
ถ้ามัวเรียนรู้ก็มันก็ มันจะพาเขวครับ
ครับ
แล้วคือเราเรียนรู้เราซื้อมาเราเรียนรู้ ไปที่ไปกับมันตัวมันดีกว่ามันจะง่ายกว่าครับมันจะมันจะดีกว่า
ครับ อืม
แต่ถ้าเรามัวจะไปศึกษาทฤษฎีเงี้ยเราไม่ได้ลงมือด้วยตัวเองมันก็จะพูดยากเพราะว่าแพะ แต่ละตัวการรักษาการอะไรมันไม่เหมือนกันครับ
ครับ
มันต้องลงลงมือด้วยตัวเองครับ
อืม
แต่ขั้นแรกเลยพวกมือใหม่ผมบอกเลยต้อง ทำใจเรื่องการสูญเสียก่อนครับ
ครับ
ถ้ามันไม่สูญเสีย ไม่ใช่เลี้ยงแพะครับ
อืมต้องต้องเลี้ยงแพะนี่ ต้องทำใจเรื่องการสูญเสียสำหรับมือใหม่
ครับ มันต้องมีครับ
ครับ
ถ้ากลัวก็เราก็เลี้ยง ลูกผสม
ครับ
ธรรมดาไปก่อนเหมือนเราไปเหมือนเป็นครูให้เรา
ครับ
พอเราเริ่มศึกษาเรารู้เราก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆครับ
ครับ
แล้วแต่ทุนของแต่ละคนนะครับ
เรื่องอากาศอย่างช่วงช่วงนี้นะครับบัง
พวกนี้เราก็ต้องถ้าทางที่ดีก็ต้องมีมุ้งสแลนหน่อยครับถ้าลมแรง
ครับ อืม
แล้วก็ดูครับถ้าวันไหนลมแรงเราก็ไม่ต้องเปิด เปิดทำความสะอาดเสร็จเราก็ปิดดูลมดูอากาศนะครับ
ครับ
ถ้าแดดอย่างนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าอากาศเย็นเราก็ต้องปิดให้มันดูทิศทางลมครับ
อืม ครับ
ปิดลมให้มันหน่อย
เนี่ยผมเห็นแพะเลือดร้อยของบางนี่คือปล่อยสบายๆเลยคือมีแนวทางมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับเห็น
ครับ ก็เลี้ยงตามปกติครับคือแพะถ้าผมบอกแล้วถ้ามันแข็งแรง
ครับ
เราก็มันก็จะมันก็การดูแลมันจะง่ายครับ
อืม
คือไม่ต้องไปแบบ คือยังไงอะถ้าไม่ต้องไปอัดอาหารมันมากอะพี่
ครับ
แบบเลี้ยงตามธรรมชาติให้มันมัน คือให้มันได้ธรรมชาตินะครับ
แล้วเรื่องยาที่สำหรับเกษตรกรที่ควรจะมีติดคอกไว้
ก็คือยาถ่ายพยาธิ
ครับ
บำรุง แล้วก็พวกแพะท้องอืดท้องเสีย
ครับ ครับ
เนี่ยครับหลักๆเลย
อืม
แล้วก็พวกแก้ไข้
ครับ
แก้ไข้ หลักๆเลยนะครับมันจะมีอยู่ห้าหกอย่างนะครับที่เหลือมันก็ต้องตามสภาพครับมันก็มาถามว่ามันต้องมีไหมมันก็ต้องมีทุกเพราะว่าบางทีมันเป็นมันเป็นเฉียบพลันเรารักษาไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
คืออันนั้นเราก็ต้องศึกษาไปครับเพราะว่ามันต้องค่อยๆซื้อเรื่อยๆครับ
อืม
แต่คือหลักๆเลยคือพวกท้องเสียท้องอืดแก้ไข้
ครับ
พยาธิบำรุงเนี่ยสำคัญสำคัญพวกนี้ครับ
ครับอืม
แต่แพะถ้าแข็งแรงถ้าเราเลี้ยงแข็งแรง พยาธิถ่ายพยาธิดีอะไรดีมันก็จะไม่ค่อยเป็นไรครับ
ครับอืม
ผมมันอยู่ที่ความแข็งแรงของแพะด้วยครับ
ที่คลิปที่แล้วเกษตรกรสอบถามมาเยอะเรื่องจัดส่งเรื่องการ ติดต่อซื้อขายคือมีมีทางนี้มีแนวทาง
ส่ง ก็ก็
ยังไงบ้างครับ
มีครับก็คือว่าแล้วแต่ครับตามระยะทางครับ
อืม
แต่คือ
มาซื้อที่นี่มีจัดส่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับต้องคุยกันครับเรื่องเรื่องค่าจัดส่งครับ
ครับ อ๋อ
ผมก็จะเอาแค่บุกค่าน้ำมันครับตามระยะทาง
ครับ เนี่ยครับ คือ ซื้อแพะที่นี่มาพูดคุยมาสอบถามกัน
ไม่ซื้อก็ได้ครับโทรคุยได้ครับปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ
ครับ อ๋อ ครับ เนี่ยครับ เห็นเกษตรกรโทรสอบถามมาเยอะครับในคลิปที่แล้วว่ามาซื้อที่นี่มีจัดส่งให้ไหมระยะทางยังไงก็ ทางบางก็บอกว่า โทรมาพูดคุยโทรมาสอบถามกันครับว่า มีขั้นตอนมีวิธีการแนวทางยังไงมีตั้งแต่หลักพันเนาะบางเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับ มาที่ตำบลกบเจ้าได้ครับอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อันนี้ แม่นี่เป็น บอผสมหรือว่าเป็นร้อยเลยครับ
เป็นร้อยหมดแล้วครับมีผสมมี F F ตัวเดียวครับ
อืม
E F ไปไหนวะนี่ครับมี F ตัวเดียว
นะครับ เป็นแม่เอฟ
ผมก็พยายามจะทำให้มันได้หลายรูปแบบนะครับจะอยากจะให้มันมีหลักพันออกมามั่งไง
อืม
นี่พ่อพันธุ์ไอ้จอนไอ้จอน จอนนี่เลย จอน
นี่ครับ อายุกี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ กี่ขวบวะตัวเนี้ยสามสี่ขวบ
อืม เนี่ยครับ พ่อพันธุ์ที่คุมฝูงนะตอนนี้นะครับ
ครับ
สี่ขวบ เนี่ยครับ การเลี้ยงแพะเลือดร้อยนี่ยากไหมครับในในมุมของเกษตรกรนะครับ
ยากไหมมันอยู่ที่ความเข้าใจครับ
ครับอืม
คือมันอยู่ที่มันอยู่ที่เราด้วยครับ
ครับ
มันก็ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากครับมันอยู่ที่เราอะครับ
อืม
ก็คือผมก็เลี้ยงปกติครับให้อาหาร ข้าวโพดสับ
ข้าวโพดสับ
หิวทั่ว แล้วก็ปล่อยเนี่ยครับปล่อยมันวิ่งเล่นมั่ง
อืม อืม
มันถามว่า พวกเนี้ยแพะพวกเนี้ย ถ้าไม่มีเวลาจะเลี้ยงง่ายกว่าแพะพวกนู้นอีก
อ๋อ
เพราะว่าเราให้อาหารเช้ากลางวันเย็น
ครับ
บางคนก็ถ้าไม่มีเวลาก็เช้าเย็นแล้วก็ตอนคืนถ้าพวกทำงานโรงงานก็เหมือนเป็นอาชีพเสริมได้
ครับ อ๋อ
ครับเลี้ยงน้อยตัวเงี้ยแล้วก็ให้อาหารตอนเช้า
ครับ
แล้วก็ไปให้ช่วงเย็นแล้วก็ตอนมืดแล้วแต่เราบางคนก็สองมื้อสามมื้อมันอยู่ที่อาหารของเรา
ครับ อืม
แต่อย่างผมผมให้สามมื้อ
คือตัวนี้กินไม่เปลือง
ครับพวกนี้มันจะเหมือน แพะพวกนี้มันจะกินน้อยครับกินไม่ค่อยเยอะ
แต่เนื้อตัวนี่ กลม
ครับ
หลังเป็นกระดานทุกตัวเลย
ครับผม
นี่ครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลการ
ใช่ครับ
เอาใจใส่เนาะบาง
ครับผม
นี่ครับจากคลิปที่แล้วครับที่พี่น้องเกษตรกรสอบถามมาเยอะเรื่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คลิปนี้พาพี่น้องเกษตรกรมาดูเลือดร้อยเลยในราคาที่เกษตรกรจับต้องได้ครับหมื่นกว่าบาท นะครับ หรือ ติดต่อสอบถาม มาดูงานมาดูแพะได้ที่ตำบลกบเจาอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอีกปีหน้าครับ เต็มชุดครับเต็มเครื่องครับ
เดี๋ยวน่าจะมีนำเข้ามาอีกครับ
อืม
มันจะมีน่าจะมีแม่พันธุ์มาอีก
ครับ
มามาเสริมอีกเพราะว่ามันมันผมกลัวมันจะไม่ แต่ผมดูแล้วจะไม่น่าจะพอนะ
ครับอืม
<laughs> เพราะว่าแม่พันธุ์มันยังน้อยอยู่
นี่ครับ
ก็ก็อาจจะค่อยๆไปเรื่อยๆครับอาจจะมีพวกเลือดสูงต่อไป
ครับ ครับ
อาจจะมีพวกเลือดเอฟเข้ามาทับพ่อร้อยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
หรือจะอาจมันมีโครงการอยู่หลายอย่างคือผมอาจจะทำพวกลูกผสมมาทับพ่อร้อยแล้วปล่อยออกให้เกษตรกร
ครับ
ก็อาจจะมีลองติดตามดูครับปีหน้าน่าจะมีครับ
ครับ เนี่ยครับ
เพราะตอนนี้คงกำลังรอน้ำที่นู่นลดก็คือจะทำคอกใหม่ ทำคอกใหม่แล้วก็จะทำลูกผสมเข้ามาแล้วทับพ่อร้อยขายเกษตรกรประมาณ
อืม
ราคายังไม่แน่นอนประมาณผมก็ความคิดผมก็อาจจะประมาณหกเจ็ดพันห้าพันหกพันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตามเกรดความสวยครับ
ครับนี่ครับคือ อ่าในอนาคตรอติดตามผลงานครับคือ ทำให้ พี่น้องเกษตรกรสามารถได้แม่พันธุ์ดีๆพ่อพันธุ์ดีๆในราคาที่
ครับ ไม่ได้ต้องลงทุนพ่อเพราะว่าพ่อมันแพง
ครับ อืม
พ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีๆก็อาจจะแพงผมอาจจะ รอติดตามครับเพราะอนาคตอาจจะเล่นพ่อดีๆครับเล่นเล่นนั่นอาจจะอาจจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะเล่นพวกนำเข้าเลยครับพ่อ
ครับ ครับ
แล้วมาทับพวกลูกผสม
อืม
แบ่งขายให้เกษตรกร
ครับ เนี่ยครับ ฝากติดตามครับฝาก คอยติดตามผลงานของ ฟาร์มของบังริมนะครับที่ได้นำแพะ เลือดร้อยครับพ่อร้อยแม่ร้อยครับ
ก็เดี๋ยวผมจะพาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมี แม่แพะที่ทับพ่อร้อยออกมา
ครับ
แล้วลูกมันออกมา
ครับ
มันมีอยู่
ครับผม
ผมจะดูว่าต่อไปผมอาจจะทำแบบนี้
ครับผม
เพื่อที่ว่าเกษตรกรได้ไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
จะได้ผลตอบรับ คือเหมือน จะผลผลตอบรับที่เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ เนี่ยครับ เป็นเป็นแนวทางของฟาร์มที่จะผลิตสายพันธุ์ผลิต พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีคุณภาพป้อนสู่ตลาดสู่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ นี่ครับ สองตัวนี้คือพร้อมปล่อยนะครับ
ครับ ครับผมหมื่นกว่าบาท
เป็นเลือดร้อยทั้งคู่
ใช่ครับเลือดร้อยครับสองตัวนี้ผมนำเข้ามา
ครับผม ครับผมหมื่นกว่าบาทครับ นี่ครับ คู่นี้ครับ ใครสนใจอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เหลี่ยมตัวดีๆสวยๆนี่ครับ
นี่แพะเพิ่งสามเดือนนะครับแพะเพิ่งพากนมมา
อืม
ก็อันนี้มันจะซุบๆนะเพราะว่าเราท้องเสียเปลี่ยนอาหารเนี่ยครับ
ครับ
เพิ่งนำเข้ามาแล้วมาเจออาหารเรากับอาหารเขาไม่เหมือนกัน เนี่ยแหละครับคือ เราแนะนำพวกเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่งซื้อซื้อเข้าไป
ครับ
เรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ยสำคัญเพราะว่า
ครับ
เราต้องสอบถามคนเก่าเขาให้กินอะไร
ครับ
แล้วก็ไปค่อยๆปรับมัน
อืม
แล้วเราค่อยปรับเป็นอาหารของเราค่อยๆเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของมันไปครับ
ครับ
บางคนกินนี่เราสมมติผมให้กินผิวถั่วเหลืองแต่ไปนู่นกินอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเกิดอาการท้องเสีย
อืม
มันก็เหมือนคนแหละครับคือมันไม่เหมือนกันแพะอย่างตัวนี้ไม่เป็นไรทั้งที่มาด้วยกัน
ครับ ครับ
คือมันปรับเปลี่ยนไงปรับเปลี่ยนอาหาร
ครับ คือ
คือผมอยากเล่นได้ถามเจ้าของเก่าก่อน
ถ้าเกิดมี มีอาการท้องเสียอย่างนี้เราเรามีวิธีรับมือยังไงครับ
ผมให้ไอ้นี่ครับยาของยาไก่ผมใช้ไว้กุเต็บกับ ซันฟาเมต
อืม
ถ้าเกิดว่ามันรุนแรงก็ต้องใช้ยาฉีด
ครับ
ยาฉีดมันมีหลายอย่างเอาที่เราสามารถซื้อได้
ครับ ครับ
แต่ขั้น เบื้องต้นเลยผมจะใช้พวกนี้
ครับ
แต่ถ้าถ้าเราฉุกเฉินเลยไม่มีก็กระต่ายบินเพราะว่าตามบ้านต้องมีตามร้านขายยาแถวบ้านต้องมี
อืม อ๋อตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
คือถ้าเอาอยู่ไม่อยู่มาแล้วแต่แพะครับ
ครับ
ถ้าไม่หายเลยผมแต่ส่วนมากผมจะใช้ซันฟาเมตแต่อยู่ที่พื้นที่ครับ
ครับ อืม
ยาแก้ท้องเสียคนก็กินได้ยาเม็ดนะครับ
ครับ อืม นี่ครับ คือวิธีการรับมือการดูแลรักษาเบื้องต้นสำหรับแพะท้องเสียนะครับ นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่นี้จะนำไปผสมกับ พ่อแกนแชมป์ครับเดี๋ยวจะไปฝากผสม
อืม นี่ครับ
แม่นี้วันนี้น่าจะไปวันนี้แหละครับ
ดู เหลี่ยมดูทรงดูเขาเขาจะ
อันนี้อายุเยอะหน่อยครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมซื้อมาแบบ ซื้อมาถูกคือแล้วของเก่าเขาเลี้ยงแบบไม่ดีนะขี้กากขึ้นทั้งตัวเลย
ครับ อืม
ผมซื้อมาตัวพันห้าเอง
นี่นะครับ
ครับผม แล้วผมก็มารักษากันเพราะว่าผมรู้เหมือนลองอยากลองยาด้วย
ครับ
ใครถ้าใครเป็นขี้กากอะไรสามารถถามผมได้
เนี่ยครับ แพ้เป็นกากเป็นเกลื่อนนะครับ
ทั้งตัวครับตัวนี้เป็นทั้งตัวเลย
อืม
ไม่มีขนเลยดีกว่านะตอนมาใช่ใหญ่ ตัวนี้ไม่มีขนเลยเนี่ย ไม่มีขนเลย นี่ได้ลูกสองคอก
อ่าให้บางพาไปดู
ครับ
ชุดนั้น เป็นชุดชุดนี้คือ
พ่อร้อยครับ
พ่อร้อยทับ
นี่แม่ลูกอ่อนผมให้กินพวกกระถินเพราะลูกมันได้หัดเล็มด้วย
อืม ครับ เนี่ย
เฮ้ย นี่ครับ พวกนี้
อันนี้อายุได้กี่วันครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์
ครับผม นี่ครับพวกนี้ครับ
อืม เนี่ยครับ
ให้ดูโครงสร้างมันนะพี่มัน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 จะไม่เหมือนกัน
ครับ
คือไม่ต้องเน้นสีครับ เน้นไปที่พ่อ นี่ครับ
อืม
เนี่ย
มีมีจองไปหรือยังครับเนี่ยชุดนี้
ยังครับชุดนี้ยังครับ
อืม
เพราะว่ามันเพิ่งมันเพิ่งออกมาไง ผมไม่ค่อยได้จองครับคือคือ
ถ้า
ขายเลยพร้อมคือพร้อมขายก็ขายเลยครับ
ครับ ปล่อยที่กี่เดือนครับบาง
เพราะ สามสี่เดือนนะครับ
สามสี่เดือน
ครับผม
ชุดนี้ถ้าถ้าปล่อยให้เกษตรกร
หลักพันครับ
หลักพัน
แล้วแต่เกรดเลยครับมันก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ประมาณสามพันครับ
ครับผม อืม
แต่ไม่ถึงหมื่นครับจุดนี้
เนี่ยครับ คือตัวนี้เอาพ่อร้อยมาทับ
ใช่ครับ
แม่เป็น
ลูกผสมธรรมดาเลยครับ
ลูกผสมธรรมดานะครับคือเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่ ทุนไม่หนา
ใช่ครับ
ทุนไม่สูงคือ จะฝึกเริ่มอาชีพการเลี้ยงแพะก็เอาชุดนี้ไปเลี้ยงได้
ใช่ครับ
นะครับ นี่ครับตัวเหลี่ยมตัวสวยๆเนี่ยครับ
แพะต้องให้กินให้อิ่ม
ครับ ชุดนี้ให้กินกระถินอย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ครับไม่มีอะไรเลย
อืม
กระถินอย่างเดียวเลยครับไม่ได้เสริมอะไรเลย
อืมเนี่ยครับ
ลูกแพะมันเริ่มหัดแล้วครับหัดกินกระถิน
ปกติคลอดมา อายุเท่าไหร่ครับถึงจะ ฝึกกินอาหารได้ครับ
มันบางตัวนะพี่
ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
สามอาทิตย์แล้วแต่
สามอาทิตย์
บางตัวก็เป็นเดือน
ครับ
แล้วแต่นิสัยแพะมันไม่เหมือนกันบางตัว
อืม
แล้วแต่ครับ
เนี่ยครับเนื้อตัวแบบ ที่บางบอกไม่ไม่ไม่ต้องไปเน้นแม่พันธุ์ไม่ต้องเน้นสี
ครับแม่พันธุ์ผมถ้าผมอันนี้ผมพูดถึงเรื่องลูกลูกผสม
ครับ
แม่พันธุ์เราเข้าไม่ไม่ต้องไปเน้นมากเน้นไปที่พ่อ
ครับ
ก็ก็ก็เอาอย่างเงี้ยดูเอาเองดีกว่าเพราะว่าผมไม่อยากโกหกเนี่ย
ครับ
เนี่ยมันดูแม่แม่ไม่ได้มีสีอะไรเลยนี่ลูก
ครับ นี่ครับ แม่เขาเป็นออกสีขาวออกเนี่ยครับ ดูลูกครับ อืม นี่ครับ
เนี่ยลูกแพะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมจะเน้นคือพวกท้องเสียเห็นไหม เนี่ยท้องท้องเสีย
ครับ
เราต้องดู เพราะบางคนปล่อย
อืม
ปล่อยจนมันแห้งตายเพราะว่าลูกแพะเราไม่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 แนะนำให้ฉีดยาครับ
ครับ
ก็จะอย่างผมก็ผมจะให้ซันฟาเมตกินสองซีซี
สารพาเมตสองซีซี
ครับสองสามวันติด
สำหรับ
ระวังตัวไปไม่เยอะวันเดียวก็หาย
อืม
มันก็จะแห้ง
นี่ครับ เอ่อสอบถามบางอีกทีหนึ่งคือคือ อ่า ลูกแพะคลอดใหม่นี่เราควรจะฉีดยาอย่างที่หลายๆฟาร์มเขาบอกฉีดแคลเซียมฉีดอะไรสม
ใช่ครับ
ครับ
ผมจะแต่ผมตัวสำหรับตัวผมผมจะฉีดตัวที่ไม่แข็งแรง
อืม
แต่ตัวแข็งแรงผมไม่ค่อยได้ฉีด
ครับ
ก็ส่วนมากเขาจะฉีดออตโตนนะออตโตน
ครับ
บี สองน้ำสีชมพูครับพวกธาตุเหล็กพวกอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
ให้มันจะแข็งแรงไว
อย่างแพ้คลอดใหม่นี่กี่กี่วันเราจะถึงจะฉีดครับ
ฉีดเลยครับต้องฉีดเลยครับออตโตนนะครับ
ฉีดเลย กี่ซีซีครับเนี่ย
ฉีดซีซีเดียวครับ
ซีซีเดียว
ลูกแพะครับ
อืมนี่ครับคือการใช้ยากับแพะเกิดใหม่นะครับ คือทางบางริมเขาก็ เกิดมาก็คือหนึ่งซีซีออตโตน
ครับผม
ครับ เนี่ยครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจครับนี่คือลูกผสม แม่เป็นลูกผสมพ่อเป็นพ่อร้อยครับ
อืมครับ
<laughs> นี่ครับ สองอาทิตย์ได้นะครับ
ใช่ครับประมาณสองอาทิตย์
นี่ครับ
เพิ่งเริ่มหัดกินกระถิน <laughs>
<laughs> นี่เสียงดีนะครับนี่
มีคนขอซื้อหลายคนแล้วผมยังไม่เปิดเพราะว่ามันแพะมันยังเล็กอะเปิดไป
<laughs> ครับ
เดี๋ยวพอเปิดไปพอพอสมมติเราเปิดห้าพันโตไปไม่สวย
ครับ
มันก็ไม่ดีกับผม
ครับ
หรือถ้าเป็นอะไรไปเดี๋ยวมันก็จะต้องมานั่งทะเลาะกัน
ครับ
เพราะว่าผมยังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำถึงระบบแบบนั้นแบบแบบฟาร์มใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือเอามาเห็นตัวแล้วค่อยซื้อกันดีกว่า
ครับเนี่ยครับสามสี่เดือนก็
วันที่มันถ้าวันที่มันอมนมแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่า
ครับ สามสี่เดือนก็ค่อยมาดูได้นะครับที่
คือถ้าคือว่าจองจองได้จองก็คือว่าแต่เวลาภาคนมก็ต้องมาคุยกันอีกที
ครับ
คือจองไว้ก่อนแล้วผมก็จะบอกว่าจะขายแล้วอะไรก็มาดูถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ครับ นี่ครับแพะสวยๆนะครับคือ ให้มาดูอีกมิติหนึ่งครับคือคือ เกี่ยวกับ แม่พันธุ์ที่หลายๆท่านอมองแพะสีเป็นแพะที่ไม่ค่อยสวย
ครับ ครับ ใช่ครับ <laughs>
ครับผมแต่ที่ที่นี่บังริมเอาพ่อร้อยมาทับนี่ครับ ผลที่ได้ครับลูกเขาก็ขาวคอแดงนะครับ อันนี้คือ จะเป็นอย่างนี้ กี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับบาง
ที่ผมอันนี้ ที่ผมดูดูมานะสัมผัสด้วยตัวเองนะผมก็ไม่ได้ว่านักวิชาการเลยก็คือว่า
ครับ ครับ
เท่าที่เห็นมาก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่คือต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นขาวแดงเสมอไปเพราะว่าแม่มันยังเป็นลูกผสม
ครับ ครับ
เราก็ต้องเผื่อใจไว้มั่งแต่คือเราก็จะได้พวกน้ำหนักพวกอะไรอย่างเงี้ยโครงสร้าง
ครับ อืม พวกโครงสร้างพวกกล้ามเนื้อจะมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ผม แต่คือผมจะแนะนำอย่างคือพ่อมันใหญ่
ครับ
แม่มันเล็กเราก็ต้องเวลาใกล้คลอดเราต้อง เฝ้าหน่อยดูแลหน่อยเพราะบางตัวเราต้องช่วยมัน
ครับ
เพราะว่าแม่มันเล็กพ่อมันใหญ่
ครับ
ลูกออกมาใหญ่มันก็ต้องช่วยมันไม่งั้นจะเกิดการสูญเสีย
อืม ครับ
ผมยังบางตัวผมยังเอาไม่ได้เลย
ครับอืม
ผมสูญเสียไปเลยเนี่ยสองตัวออกไม่ได้ แล้วเราก็มันก็ต้องมีอ่ะ
ครับ
ทุกคนแหละครับ
นี่ครับเป็นเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ การที่เรานำแพะ พ่อร้อยอีกสายพันธุ์หนึ่งมาทับกับลูกผสม เขาก็จะได้เนื้อตัวที่ใหญ่โครงสร้างที่ใหญ่การคลอดการอะไรเราต้องคอยติดตามคอยดูแล
ถ้าทุนน้อยก็
ครับ
พวก เรือสูงเรือธรรมดาก็ได้ก็เราก็ค่อยๆค่อยๆทำไปครับ
ครับ
ทุนน้อยเราก็เริ่มจากลูกผสม
ครับ
เลี้ยงไปขายไปเก็บเงินแล้วเราก็ถ้าเราจะเลี้ยงสายพันธุ์เราก็เปลี่ยนมันเป็นสายพันธุ์หรือเราจะเอาเหมือนเดิม
ครับ
มันอยู่ที่ เราเราเราความสามารถของคนเราไม่เหมือนกันพี่
ครับ
บางคนคือเราเลี้ยงได้แค่ลูกผสมก็แล้วแต่เก่งคนเราเก่งไม่เหมือนกัน
ครับ
มันต้องมันต้องดูครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็มีแม่พันธุ์ธรรมดาสามสามเอ้ยสามสิบกว่าตัว
ครับ อันนี้ข้อของบางก็ให้อยู่อย่างนี้ไม่มีปัญหา
ครับผม ไม่มีครับ
นะครับเรื่องยุงเรื่องอะไรมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ก็มีมีจะมีก็คือหน้าหน้าฝนผมก็จะไล่ยุงจุดไฟเนี่ยครับ
อ๋อ
สุมไฟจุดยากันยุงให้มัน
ครับ
ก็จะมี แต่ต่อไปอาจจะจะกางมุ้งนะครับเพราะว่าปีนี้ฝนชุก
ครับ อืม
ปีที่แล้วมาพี่ไม่เห็นมีมุ้งเลยใช่ไหม
ครับ
ที่แล้วมาไม่มี ปีนี้ฝนชุก แล้วที่ทำก็ยกสูงนะ รอเพื่อน้ำข้าม กลัว
ครับ อืม น้ำมาเมื่อกี้มาไม่ถึงใช่ไหมครับ
ไม่ถึงไม่ถึงอยู่ฝั่งนู้นคนละฝั่งถ้าถึงยุ่งแน่ ดูเลยผมจะไว้ตรงไหนยังไม่รู้เลยบานเลยนะ
ครับ
ห้าสิบหกสิบ
อืมตอนนี้สำหรับแพะไล่ทุ่งแพะราคาหลักพันสองพันยังมีจำหน่ายนะครับ
มีครับมีมีมีสามสิบกว่าตัว
อืม
มีมาเรื่อยๆครับ
ครับ
นี่ครับพวกนี้พวกพร้อมทับตัวสองพันกว่าบาทก็มีครับ
อืม
เฮ้ย
อืมนี่ครับ
นี่ครับ มี พร้อมทับท้อง ท้องใกล้คลอด
ครับ เนี่ยครับชุดนี้จะเป็นแพะ ไล่ทุ่ง
ชุดนี้จะไม่เกินหกพัน
ครับ
สองพันถึงไม่เกินหกพัน
เนี่ยครับ พี่น้องที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงแพะหรือว่าอยากได้แพะในราคาที่ย่อมเยา ก็มาโทรสอบถามได้ครับเดี๋ยวคนอุดรพลัดถิ่นก็ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรได้โทรมาสอบถามเรื่องแพะเรื่องการ ดูแลรักษาการเลี้ยงดูแพะนะครับกับบางริมได้นะครับ มีทุกรูปแบบครับเรื่อง ลูกผสมหรือว่าไล่ทุ่งหรือว่าพ่อร้อย นะครับ มาติดต่อสอบถามมาดูกันได้ที่ ตำบลกบเจาอำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับติดต่อบางริมได้โดยตรงครับมีส่งครับก็เรื่อง รายละเอียดต่างๆก็โทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ อยากได้แบบไหนอยากได้เกรดยังไงก็พูดคุยกันได้ครับ
ใช่ครับ
กับบางริมครับวันนี้คนอุดรพลัดถิ่น ขอบคุณบางริมแล้วก็พามาพี่น้องมาดูเรื่องราวของคนเลี้ยงแพะกับ วิถีคนเลี้ยงแพะซึ่งจาก ไร่ทุ่งเริ่มจากไร่ทุ่งตอนนี้ก็ เลี้ยงสายพันธุ์เพื่อจำหน่ายพี่น้องเกษตรกรนะครับมีหลายรูปแบบมีหลายเกรดนะครับ มาดูได้ครับ วันนี้ขอบคุณบางริมขอบคุณมากครับ
ครับ